วิชาภาษาจีน เรื่อง การแนะนำตัว 介绍自己 โดย เหล่าซือ Ploy
你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันวันแรกใช่ไหมคะสำหรับวิชาภาษาจีนในการเรียนออนไลน์ตอนปิดเทอมนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ตอนบ่าย ทุกๆวันศุกร์ตอนบ่าย นักเรียนก็จะได้มาเจอเหล่าซือทุกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเหล่าซือขอแนะนำตัวเองก่อน วันนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะมันเป็นครั้งแรก แล้วเราก็ต้องเจอกันอย่างนี้ไปถึง 7 ครั้ง แล้วเปิดเทอมมาเราก็ยังเรียนด้วยกันต่อ เหล่าซือชื่อเหล่าซือ Ploy นะคะ 我叫 Ploy 我叫 Ploy นะคะ ฉันชื่อคุณครู Ploy หรือเด็กๆเรียกว่าเหล่าชื่อ Ploy เหล่าชื่อ Ploy เด็กๆบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เหล่าซือ เหล่าซือแปลว่าคุณครูใช่ไหมคะ แล้วหนูจะเรียกว่าคุณครูเหล่าซือ Ploy ได้ไหม ไม่ต้องแล้วนะ เรียกเลยว่าเหล่าชื่อ Ploy ไม่ต้องมีคุณครูแล้ว เพราะว่าเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูนะคะ เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูแล้วเนาะ ทีนี้เหล่าซือชั่วโมงนี้เราจะเรียนอะไร เหล่าซือจะสอนอะไรในชั่วโมงแรก เหล่าซือจะสอนให้เด็กๆได้แนะนำตัวกันแบบง่ายๆ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ในภาษาจีนว่ายังไง เก่งมากค่ะ 你好你好 ฉัน หนู ผม 我我 ชื่อ เอ๊ะ บางคนแอนลืมอะไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าบทเรียนกันนะคะ บทเรียนในวันนี้ก็คือการแนะนำตัวเนาะ อ่ะ เราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ
你好你好 สวัสดี
ค่ะ เด็กๆ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 你好你好 สวัสดี คำต่อไปกันเลยค่ะ
我我 ฉัน หนู ผม
เก่งมากเลยค่ะ พร้อมกันอีกทีช้าๆนะคะ วอ วอ คำสุดท้ายแล้วค่ะ
เจี้ยว เจี้ยว ชื่อ
โอเคค่ะ ออกเสียงให้ดังชัดเจนนะคะ เจี้ยว เจี้ยว ชื่อ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็เรียนคำศัพท์กันเสร็จแล้วนะคะ ในบทนี้เป็นยังไงคำศัพท์ไม่ยากเลยเนาะ ในบทนี้มีแค่ 3 คำเองในการแนะนำตัวง่ายๆของเรานะคะ คำที่ 1หนีหาวหนีหาวสวัสดี คำที่ 2 วอ วอ ฉัน หนู ผม ใช้คำเดียวกันหมดเลย คำสุดท้าย เจี้ยว เจี้ยวหนีหาว วอ เจี้ยว เป็นไงคะ เราเอา3คำศัพท์ 3 ตัวนี้มารวมเป็น 1 ประโยค ช้าๆนะคะ ไปพร้อมกันช้าๆหนีหาว วอ เจี้ยว และตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะหนีหาว วอ เจี้ยว และตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ เราซื้อ Ploy เนาะ เราซื้อ Ploy เราซื้อจะแนะนำตัว你好我叫 Ploy 你好我叫 Ploy ค่ะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้ สัปดาห์แรกของเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์แรกเราก็มีกันแค่นี้สำหรับการแนะนำตัวแบบง่ายๆนะคะ เป็นยังไงคะ เป็นการทบทวนของที่เรียนที่ผ่านมากันมาด้วยเนาะ ค่ะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะคะ ภายใน 1 อาทิตย์ แล้วอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าวันศุกร์ตอนบ่าย เราจะมาเรียนกันเรื่องตัวเลข1ถึง10 เราจะทบทวนเรื่องตัวเลข1ถึง10 โดยทบทวนทั้งการออกเสียง การอ่าน และการเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหน จะเตรียมการฝึกซ้อมมาก่อนก็ได้นะ และอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ค่ะ 再见。